หรือว่า
เฮ้ย
ลุงแกหูไม่ดี
มี อีกทางนึง
อะไรอะ
เผื่อพ่อมึงจะได้รางวัลไปดวลกับเขาหน่อย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ร้องข้างเมนนะ
ไม่มี
บาสบาส ไปเร็วๆไปบาส
เจ้า
ครับ
คุณครับ แสดงว่าเขารู้จักคนเยอะแน่เลยเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย
แน่นอน
ขอบคุณครับ
ทำความรู้จักเขาไว้ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวทำความรู้จักเอง เออคุยกับเขาจะมาวิ่งหนีได้ยังไงเสียมารยาท
ก็ฝ่าบาทลองไปคุยดู
รบกวน โอ้โหหนาวเหรอครับเนี่ย น้ำเต็มตัวเลย
นิดหน่อย
ถ้างั้นหันหน้ามาคุยกันเถอะครับคุณ
อย่ามาโดนโอ้ยอย่ามาโดนนะคะ
คุณครับหันหน้ามาคุย
เขาคันไหมน่ะ ไม่คัน แสดงว่าเขาเป็นเนื้อคู่ฉัน
กูไม่คุยกับมึงไม่ต้องมาคุยกู
ลิเกออกมาด้วยกันไม่เล่นด้วยกันใช่สิมึงดังซะแล้วนี่
ไม่รู้จักมึงอีดงเหรอ
แสดงว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของฉันถ้างั้นอย่าปล่อยให้หลุดมือไป จะต้องเอาเขาทำผัวให้ได้เร็ววันที่สุด คุณขา
ครับหันหน้ามาคุยกันเถอะครับ
เมื่อกี้คุณมาโดนตัวฉันแล้วคุณต้องรับผิดชอบ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีคือผมแค่อยากจะ สะกิดให้คุณหันหน้ามาคุยกัน
ได้ค่ะถ้าเกิด
ไม่ได้จะล่วงเกินนะครับ
อยากจะให้ฉันหันหน้าไปคุยกันคุณก็บอกกับฉันดีๆฉันหันไปอยู่แล้วล่ะ
พอดีผมไม่รู้จักชื่อคุณผู้หญิงนะครับ
ตอน อ๋อฉันชื่อว่า ดำดงค่ะ
ชื่อแปลกดีนะครับ
ครับผม
คุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
เป็นผู้ชายฮ่าฮะ เป็นผู้หญิงฮ่าฮะทอมบอย
อ๋อเป็นผู้หญิงห้าวเหรอ
บอยบอย
อ๋อ
ฉันจะนับแล้วนะคะ
นับ
1 2 3
ว้าย ช่วยด้วย
อ๋อ ติดตามรับชมการแสดงใครเห็นใครก็วิ่งหนี
เปลี่ยน
แล้วคืนนี้จะเจอเนื้อคู่ไหมเนี่ยนางสาวดำดงไอ้หนูหลบก่อนหลบไปดีแล้วซ่อนตัวก่อน
ช้อน เปลี่ยน
เอาแล้วครับดูที่ว่า นางสาวดำดง จะตามราชบุตร สอนสิงห์เจอหรือไม่ ติดตามรับชมการแสดงไปด้วยนะครับ เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ย เฮ้ย เอาแล้วเกิดการยื้อแย่งแล้วไม่รู้ว่าของใครบ้างเลย
ของใคร มานี่เลย นี่เลย มั่วมั่ว ขโมย
ขโมยขโมยอะไรกัน
ของฉัน
หาสัญลักษณ์ก่อนแป๊บนึงนี่ค่ะนี่
ไม่เหมือนเลยเหมือนตรงไหน
นี่ค่ะ
นี่อยู่หน้าเหลือง
หน้าเหลืองค่ะ
และนี่หน้าฟ้าเชียว แต่งหน้าเป็นอะไรเนี่ย
จะฟ้าอะไรจะเหลืองก็ยิ้มยิ้มได้เหมือนกันเลยค่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
อะไรตัวอะไร
อย่าเพิ่งเข้ามาแล้วมาวิ่งเลย
เธอชื่ออะไร บอกกับฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ชื่อศรราม
ศรรามอย่างนั้นเหรอ
อเนกลาภ
อเนกลาภด้วย เธอเป็นเนื้อคู่ของฉัน
ไม่ใช่
ศรราม
เอ๊ะครับ
ผมคู่แข่งศรรามอเนกลาภ
คุณคือ
ขจัดคาบอเนกประสงค์ ชอบเปล่าชอบเปล่า
แล้วทหารเราอ่ะ
ชอบเปล่า
ได้ได้ได้
เออ โอเคโอเคชอบเดี๋ยวล็อกไว้
พรุ่งนี้เอาไว้พรุ่งนี้ก็เล่นอันนี้นะ พรุ่งนี้มุกนี้ด้วย
นี่เอาอันนี้ไว้เหรอ
นึกไว้เลยแต่งหน้าแบบไหน
หัวหน้าสีหมดแล้ว
เพื่อน เพื่อน
เออแล้วทหารเราไปไหนเนี่ย
เอ้ย เอ้ย ครานั้น ข้านพญา เฮียตะกายตึง แหมเกล็ดเขียวชนะ โดนตะไคร่บ่อยสิ
นี่จะไปหัก
ขอบใจนะ
เออ
วันนี้เธอทำให้ฉันมีความสุขมาก
ทำอะไรอ่ะ
ไม่จับ
วัน200
ก็ถึงว่าเนี่ยยุคกูจังมุกนี้ มีบังคับเต้นด้วย
ถึงว่าดิทรงตัวนานมากเลย นี่เธอเป็นใครเนี่ย
จับ
เป็นใครอัปลักษณ์
ฉันมีชื่อว่าดำดง
เป็นดำดงแล้วยังไงแล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน
ท่านพญานาคราช ท่านพญานาคราชใช้ให้ชุบชีวิตดำดง
พญานาค
พญานาค
ใช้ให้ชุบชีวิตดำดง
ใช้ให้ไอ้ลูกบ้านเขาอะชุบชีวิตฉัน
ลูกบ้าน
ลูกบ้าน
มึงพูดอย่างก็เป็นลูกน้องกำนันอย่างนั้นนะ
ก็เขาเป็นหัวหน้าบานดาน เขาก็ต้องใช้ให้เขาเปรียบเสมือนเขาเป็นเจ้าของบ้าน
อ่ะ เอาจะหงทหารเลยก็ว่าไปดิ
รปภ
ไม่ใช่รปภเป็นลูกบ้านเขาเฉยๆนี่แหละ
Security
ไม่ใช่ security
อะไรคือ security เนี่ยกูไม่เข้าใจ
ผู้รักษาความปลอดภัย
รักษาความปลอดภัย
เออไม่รู้ที่บ้านเรียกยาม
ทำไมถึงฝังใจกับเรื่องยามจัง
เออ
ก็เพราะมึงอะไรอีก เดี๋ยวก่อน
แล้วยังไงพญานาค
เขามีเรื่องกันลืมลำลืมลำมึงสองคนแบ่งของกันเนอะ
อะไรแบ่งอะไร
ไม่ใช่ไม่รู้ตังใคร ตังมันขาด ตังพี่เปล่า
ไม่รู้กำลังดูอยู่หารอยต่ออยู่
พี่ซอนดูดิตังขาดเหมือนชะตาพี่เปล่า
ไม่
หัวหน้าพูด
ปากเหม็น
พญานาคชุบร่างเธอแล้วก็พาเธอมาที่ไหน
มาบนมือมนุษย์
ส่งแล้วยังไงต่อแล้วมาเกี่ยวอะไรกับฉัน
ให้มาตามหาเนื้อคู่ถ้าเกิดชายคนใดโดนตัวฉันและไม่ขัดแสดงว่าผู้ชายคนนั้นคือคู่ของฉัน
เฮ้ย
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ
ฝ่าบาทคันเปล่า
อะไร
คันเปล่าเมื่อกี้
ไม่คัน
เอาแต่กระหม่อมคันแสดงว่าฝ่าบาทคือเนื้อคู่มันนี่ ว่าฝ่าบาทไม่คัน
<laughs> เธออยากแต่งงานกับฉันไหม ถ้าอย่างนั้น ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉันเธอทำงานให้ฉันอย่างหนึ่งสิรู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
สนิทกัน
นี่เขาเป็นเพื่อนกับมึงเหรออีดง
ใช่โตมาบนเขานั้น รู้ความลับในเขานั้นหมด
เดี๋ยวลองใช้ หลอกใช้เลย
มึงใช้สีอะไรแล้วเริ่มละลายเป็นคราบแล้วนะหน้ามึงอะ
ถ้าอย่างนั้นเธอน่ะไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดให้ฉัน3 วันนะ ถ้าเธอทำได้ฉันจะยอมแต่งงานด้วย
ได้เลยตกลง
ตกลงหรือเปล่า รีบไปนะ
ไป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 
หลอกง่ายมากเลย
ลองใช้
เฮ้ย
ใครวะ
มึงอะไรนักหนาเนี่ย อะไรมีปัญหาอะไร
ก็ไปหาพานทองสิ
อะไร
ฉันไปหามาให้ได้ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ลิ้นไม่มีกระดูกจะพูดอะไรก็พูดได้
แล้วพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ
เธอต้องทำสัญญากับฉันก่อน
โอ้ยสัญญาอะไรไม่ต้องทำ
ว่าถ้าเกิดฉันนำพานทองมาได้เธอจะต้องแต่งงานกับฉัน
ฉันเป็นเจ้าไม่ต้องทำสัญญาหรอกนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอาแล้วถ้าเกิดไม่ทำอ่ะ
อะไร
ถ้าเกิดไม่ทำสัญญา
ไม่ทำฉันก็ไม่ไป
ตายแล้วฝ่าบาท ถ้าเกิดคราวนี้เราไม่ทำมันก็ไม่ยอมไปใช่ไหมล่ะอรัญญาต้องกลายเป็นหมาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นคราวนี้เราต้องทำไปก่อนเพื่ออรัญญาและนี่หลอกให้มันไปตามหาพานทองหลังจากนั้นเอามาลดล่างลองเลือดของเมียน้อยแล้วไปลดล่างอรัญญา แล้วก็ค่อยฉีกสัญญามันทิ้งทีหลัง
ของใครอ่ะ ถ้างั้นไปเขียนสัญญาเลย
ไป
ฟังนะเขียนว่ายังไงบ้าง ฟังนะว่าให้เขียนว่ายังไงบ้าง
ไปเลยไปเลย
เอาใครเป็นคนเขียนล่ะกระดาษมีหรือเปล่า
จะมองฉันเขียนนะกระดาษมา
อ่ะเขียนให้เรียบร้อยนะรีบๆเขียนจะได้รีบไปหาพานทอง ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดภายใน3 วัน ถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์ จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์ ในหนัง2 กล่องพิเศษข้างใน
ไม่ใช่ข้าวมันไก่
กูไม่ได้ขายข้าวมันไก่กูขายข้าวขาหมู
<laughs> ดู
วันนี้ลนเลยจังเลยเนี่ยมึงเนี่ย
ไป ถ้างั้นรีบไปหาข้าวขาหมูมาให้ฉัน
ได้
โอ้ย
พานทอง
พานทอง
3 วันนะ
ได้เลยแล้วเจอกัน
ไป
ถ้าหามันไม่ได้ไม่ได้แต่งงานนะหรือเปล่า
แน่นอน